สวัสดีนะคะท่านผู้ปกครองที่เคารพสวัสดีน้องๆหนูที่น่ารักนะคะเรามาเรียนภาษาไทยในคาบที่3นะคะก่อนหน้านี้เราเรียนเกี่ยวกับผันวรรณยุกต์นะคะเราเรียนเกี่ยวกับการผันวรรณยุกต์ ผันวรรณยุกต์จากอักษรสามหมู่อักษรสามหมู่มีกี่ตัวลูกมีกี่อักษร หมู่ที่หนึ่งคืออักษรอะไร อักษรสูงนะคะอักษรสูงผันได้กี่เสียงลูก อักษรสูงผันได้สามเสียงนะคะอักษรสูงผันได้สามเสียง ต่อไปพออักษรสูงหน้าที่สองคืออักษรอะไรลูก อักษรกลางเอาอื่นต่อมานะลูกอักษรกลางจะผันได้กี่เสียงลูก ห้าเสียงนะคะอันนี้เป็นรูปแบบเลยนะคะจะเป็นเสียงสามัญเอกโทตรีและจัตวา ต่อไปอักษรที่สามคืออักษรอะไร อักษรต่ำนะคะอักษรต่ำ อักษรต่ำก็จะผันได้สามเสียงนะคะทีนี้อักษรที่เราเรียนไปแล้วคืออักษรอะไรลูก เราเรียนอักษรอะไรไปแล้วคะทางบ้านตอบครูแฝดด้วยนะลูกนะเราเรียนอักษรอะไรไปแล้ว เราเรียนอักษรกลางอักษรกลางผันได้ห้าเสียงมีเสียงอะไรบ้างลูก อันดับแรกเป็นเสียงอะไรก่อนไม่มีรูปวรรณยุกต์ไม่มีรูปวรรณยุกต์
สามัญค่ะ
ถูกต้องเลยมีสามัญนะคะ มีสามัญต่อไปอันที่สอง เอกค่ะเอกแล้วอะไร โท
โท ค่ะ
ตรีนะคะตรีแล้วก็จัตวา
ตรี
นะคะอันนี้เรา
จัตวาค่ะ
ผันวรรณยุกต์ในอักษรกลางนะคะอันที่หนึ่งคือเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ อันที่สองคือเสียงเอกนะคะเสียงเอกก็มาจากวรรณยุกต์เอกเสียงโทก็มาจากวรรณยุกต์โทตรีก็มาจากตรีแล้วก็จัตวา ทีนี้วันนี้นะคะคุณครูแฝดจะเรียนเรื่องการผันอักษรสูง นี่เวลาก่อนที่เราจะผันอักษรสูงเรามาดูก่อนวันนี้ครูแฝดมีคลิปให้ดูนะคะนักเรียนตั้งใจที่จะดูนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนพร้อมกันก่อนอื่นนักเรียนดูคลิปก่อนจ้ะ ดูได้เลยลูก
การผันวรรณยุกต์อักษรสูง สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่มีเรื่องการผันวรรณยุกต์มาฝากน้องๆกันค่ะ อยากรู้กันหรือยังเอ่ย ถ้าอยากรู้เราไปดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นน้องๆลองทายดูสิคะ ว่าขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ทอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ จัดอยู่ในอักษรอะไรคะ คำตอบก็คือ อักษรเสียงสูงค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามารู้จักกับอักษรสูงกันดีกว่าค่ะ อักษรสูงที่เป็นพยัญชนะต้น จะมีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา และอักษรสูงสามารถผันได้3เสียง คือเสียงเอก โท และจัตวา เมื่อน้องๆรู้จักกับอักษรสูงกันแล้ว เราไปดูการผันวรรณยุกต์อักษรสูงกันนะคะ เริ่มจากคำว่าขา สามารถผันได้ดังนี้ ขา ข้า ขา คำว่าขา พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าผี สามารถผันได้ดังนี้ ผี พี่ ผี คำว่าผี พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าถือ สามารถผันได้ดังนี้ ถือ ทื่อ ถือ คำว่าถือ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าเสือ สามารถผันได้ดังนี้ เสือ เสื้อ เสือ คำว่าเสือ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าหอ สามารถผันได้ดังนี้ ห่อ ห่อ หอ คำว่าหอ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ผันอักษรสูงกันแล้ว เรามาดูความหมายของคำที่ได้จากการผันกันนะคะ
คำว่า ขา
ทีนี้นะคะเมื่อกี้เราได้ดูคลิปนะคะก็คือการผันอักษรสูง อักษรสูงมีพยัญชนะทั้งหมดนะคะ11ตัวนะคะได้แต่ขอไข่ขอขวดชอชิงทอฐานทอถุงขอพึ่งขอฝาสอสลาสวรุสีสอเสือและหอหีบ ทีนี้การผันวรรณยุกต์ในอักษรสูงนะคะเราจะผันได้3เสียงคือ1เสียงเอก เสียงเอกจะมาในรูปวรรณยุกต์เอกเลยนะคะอันที่สองคือเสียงโท เสียงโทก็จะมาในรูปวรรณยุกต์โทส่วน อันที่สามคือจัตวาแต่เสียงจัตวาจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ จำไว้นะคะการผันอักษรสูงเนี่ยเขาจะผันได้ทั้งหมด3เสียง นะคะเสียงที่ผันคือเสียงเอกใช้วรรณยุกต์เอกเสียงโทใช้วรรณยุกต์โท เสียงจัตวาจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ ทีนี้เรามาดูนะคะอักษรสูงตัวที่หนึ่งค่ะคุณครูแฝดจะลองใช้คำว่าขา นะคะคำว่าขาเวลาเราผันนะคะเวลาเราผันเราจะผันว่าอันที่หนึ่งเลยเราจะผันว่า ขา เสียงเอกวรรณยุกต์เอกข้า เสียงโทวรรณยุกต์โท แล้วก็ขา ขานี้ไม่ใช่เสียงสามัญนะคะแต่เป็นรูป นะคะแต่เป็นรูปของเสียงจัตวาเพียงแต่ว่ามันไม่มีรูปวรรณยุกต์ นะคะเพราะฉะนั้นคำว่าขาจึงเป็นการผันอักษรสูงเป็นเสียงจัตวาที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ อย่างเช่นคุณครูแฝดจะผันคำว่า ฉา อันที่หนึ่งเสียงที่ครูแฝดจะผันคือ ชา ชา ฉา คำว่าฉาคือเสียงวรรณยุกต์ที่ไม่มีรูปนะคะเป็นเสียงวรรณยุกต์ที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์เพราะฉะนั้นในการผันวรรณยุกต์ของในการผันอักษรสูงสามเสียงของเรานะคะเราจะผันตัวที่หนึ่งคือเสียงเอกเสียงโทแล้วมาเป็นเสียงจัตวานะคะแต่ในชั้นนี้เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจ นะคะแล้วมันจะไม่สับสนคุณครูจะใช้เสียงจัตวาเป็นเสียงเริ่มต้นนะคะจะใช้เสียงจัตวาเป็นเสียงเริ่มต้น เสียงจัตวาที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ถ้าคำว่าขาเราก็จะผันว่าขา ขา ข้า นะคะคุณครูแฝดจะไม่ผันว่าขา ข้า ขา นะคะอันนี้คือเสียงวรรณยุกต์ที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะอันนี้ก็คือวรรณยุกต์ที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่คุณครูแฝดจะเอาคำว่าขาตัวเนี้ย วรรณยุกต์ อักษรสูงนะคะที่ผันเสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์เป็นตัวขึ้นมาก่อนเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนผันนะคะตัวแรกก็คือเสียงจัตวานะคะไม่ใช่เสียงสามัญ แต่เราจะเอามันขึ้นมาก่อนเป็นขา ขา ข้า นะคะถ้าคำว่าถาสมมติครูแฝดจะผันคำว่าถอยนะคะครูแฝดก็จะผันว่า ถอย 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 นะคะให้นักเรียนจำไว้นะคะว่าถ้าเราผันอักษรสูงนะคะ เสียงในรูปของวรรณยุกต์จัตวามันจะเป็นการผันไม่มีรูปวรรณยุกต์คือเราออกเสียงเป็นวรรณยุกต์แต่เราไม่ต้องใส่ เครื่องหมายอะไรทั้งสิ้นเขาเรียกว่าการผันนะคะการผันอักษรสูงนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะคุณครูจะให้นักเรียนขึ้น เอาเสียงวรรณยุกต์ที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ขึ้นมาก่อนเอาเสียงจัตวาโทษทีค่ะเอาเสียงจัตวาที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ขึ้นมาแล้วอันที่สองก็คือเสียงเอกก็ใช้วรรณยุกต์เอกต่อไปเสียงโทก็ใช้วรรณยุกต์โท นะคะแต่เวลานักเรียนผันนั้นในนักเรียนเราออกเสียงสิลูกขา ขาข้า ออกเสียงลูก โอ้โหนักเรียนในห้องมีตั้งหลายคนทำไมไม่ออกเสียงเลยลูกขา ขา ข้า
ขาขาข้า
ถอยถอยถอย
ถอย ถอยถอยถอย
แล้วก็เสือเสือเสื้อ
เสือเสือเสื้อ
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 พร้อมกันลูกเอาใหม่ เอาใหม่นะลูกขา ขาข้า
ขาขาข้า
ถอยถอยถอย
ถอยถอยถอย
เสือเสือเสื้อ
เสือเสือเสื้อ
หามหามห้า
หา ห้า
นี่น้องเบลเราฟังเสียงของคำว่าถาม ถามให้ครูแฝงฟังผันในรูปของอักษรสูงค่ะ ถาม ถามถามข้าต่อไป พิมพ์นี่คะไหนเอาคำว่าขายหน่อยสิลูกขาย โอเคเก่งมากเลยเอาต่อไปเอา คำว่า
หนูฟังอยู่
เอาคำว่า ถึงเอาคำว่าผึงผึงผึง ผึงผึงพึ่งเอาทีนี้ทางบ้านสักคนหนึ่งเอาทางบ้านอีกสักคนหนึ่งเอาคำว่า สายลูกเอาคำว่าสาย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย ซ้าย
ซ้าย
สาย
ซ้าย
สาย จำไว้นะคะตัวแรกที่คุณครูให้เนี่ยคือ เสียงจัตวาที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะไม่ใช่เสียงสามัญเหมือนกับอักษรสูงอักษรกลางนะลูกนะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
อันนี้เป็นเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงจัตวาที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์จำไว้นะคะผันได้สามเสียง อ่ะอีกครั้งหนึ่งมาผันพร้อมครูแฝดลูกขายขายค่าย
ซ้าย
ผึงผึงพึ่ง
ถึง พึ่ง
ขาขาค่า
หา ขา
ถอยถอยถ้อย
ถอยถอย
ถอย
และเสือเสื้อ
เสือ
นะคะอักษรสูงผันได้สามเสียงนะคะคือเสียงเอกใช้วรรณยุกต์เอกเสียงโทใช้วรรณยุกต์โทเสียงจัตวาจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะเพราะฉะนั้นเอาสมุดภาษาไทยขึ้นมาเลยลูก ทำง่ายๆเลยนะมันไม่ยากหรอกการผันนะคะแต่ว่ามันอยู่ที่การ เอาสมุดทอทหารขึ้นมาแล้วเขียนว่าภาษาไทย นักเรียนนะเวลานักเรียนเอาสมุดมานักเรียนเขียนไว้ก่อนได้แต่นักเรียนอย่าเขียนข้อนะเพราะว่าบางทีครูแฝดอาจจะไม่ได้ใช้ข้อเดียวนะลูกนะอาจจะเป็นข้อหนึ่งมีสองอัน
แม่เปลี่ยนน้ำใหม่ให้หน่อย
เขียนว่าภาษาไทยเลย จงผันวรรณยุกต์นะ จงสองพัน จง วรรณยุกต์ อักษรสูงนะลูกนะจงผันวรรณยุกต์ ข้อหนึ่ง
คุณครูแฝดขาเว้นกี่ช่องคะ
ไปลูก สองบรรทัดลูกอันนี้ก็สองบรรทัดค่ะเหมือนเดิมเราทำทุกอย่าง คำว่าขา ข้อที่หนึ่งคำว่าขาขอไข่จะไม่ตัวรีบนะลูกนะ อ่ะ ผันคำว่าขาให้ครูแฝดฟังเร็ว ทางบ้านผันหน่อยได้ลูกคำว่าขา
ค่ะขาค่ะ
เอาดังๆหน่อยลูกไม่ได้ยิน
ค่ะขาค่ะ
ผันหน่อยได้ลูก
ขา ขาข้า
เอาอีกครั้งหนึ่งลูกอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะขา
ข้าขา
ค่ะ
ข้าขาขา
ขอไข่นะลูกไม่ใช่คอควายนะ
ขาขาข้าขาขา
ขา ขา ค่ะ
ขา
ลูกเอาขอ
ขา
ข้อขา
ข้า
เสียงเอกวรรณยุกต์เอกเสียงโทวรรณยุกต์โทค่ะ
ขา ขา ข้า
ฝึกไปด้วยนะลูกนะขา ขาค่ะ สามเสียง นะ ข้อที่สองนะครูแฝงไม่ทำให้ ข้อที่สาม นี่นะลูกนะทำเลย ผันสามเสียงนะคะเสียงเอกวรรณยุกต์เอกเสียงโทวรรณยุกต์โทเสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์ ครูจะเอาเสียงของเสียงจัตวานะคะขึ้นนำ
มากายเว้ย พอไปชูอึเหม็นเหม็นไออึเหม็น ต้องชูไม่ไหวอึเหม็นเหม็นจะไปกันเลย
เดี๋ยวให้คุณครูอุ้มนะคะส่งไปในไลน์ห้องเลยนะคะจะได้ดูชัดนะคะจะได้ดูชัด เป็นหนึ่งบรรทัดนะคะใช้เลขไทยบรรทัดล่างไม่ต้องขีดนะคะบรรทัดล่างไม่ต้องขีด
คุณครูครับส่งมาในไลน์ห้องยังครับ
น้องถามคุณหรือเปล่าคะ ใส่เลขที่ด้วยนะคะเป็นเลข เลยค่ะและทำด้วยนะทำได้เลยแล้วก็ส่งพร้อมมากับคณิตเมื่อเช้าเลยนะคะ ส่งเลยนะคะพวกเราเปิดดูได้เลยค่ะ และอย่าลืมนะคะคุณรบกวนให้ผู้ปกครองเขียนเลขที่เป็นเลขไทยด้วยนะคะเซ็นรับทราบและส่งพร้อมคณิตได้เลย ทำเลยลูกทำเลยค่ะ ทีนี้นักเรียนทำความเข้าใจนะคะว่าตัวที่หนึ่งนี่คือเสียงวรรณเสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะไม่ใช่เสียงสามัญเหมือนกับอักษรกลางนะคะ เป็นเสียงจัตวาที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะเวลาเราผัน ต่อไปเสียงเอกวรรณยุกต์เอกเสียงโทวรรณยุกต์โท ทำเลยนะคะทำได้เลย ดีสอใหญ่ของลูกดังแบบนั้นเสียงดีสอมือ ไม่ยากนะคะไม่ยากนะเป็นการผันวรรณยุกต์นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะรีบสอนการผันวรรณยุกต์เสร็จแล้วคุณครูจะต้องสอนเนื้อหาเกี่ยวกับการทำอักษรสูงกลางต่ำแล้วก็เราจะตามไปด้วยมาตราตัวสะกดนะคะในภาคเรียนที่หนึ่งมาตราตัวสะกดเรายังไม่ได้เรียนเลยนะคะ เรียนรู้ ขอไข่ก็คือขอไข่นะลูกนะถ้าน้องเขียนแล้วออกนั่นมันเป็นบอใบไม้ลูกเขียนให้ตัวของหน่อยถ้าน้องเขียนตัวอ้วนมันจะเป็นบอใบไม้นะคะบอใบไม้จะเป็นอักษรกลางอ่านได้ทั้งหมด5เสียง คำที่หนึ่งนะคะขออาขาคำที่สองขออาขา สามขออาขา สี่ข้อที่สี่สอเอือเสือข้อที่ห้าขออายอข้อที่หกขออ ข้อที่เจ็ดขออามองหานะคะ เขียนเลยค่ะเขียนเลย ไข่นะคะ นะ เพราะฉะนั้นใน7ข้อนี้เราก็รวบรวมด้วยนะคะถ้าผู้ปกครองทำเสร็จแล้วส่งไปพร้อมกับคณิตศาสตร์เมื่อเช้าเลยนะคะส่ง เดี๋ยวว่าเรียนฟังภาษาคณิตศาสตร์เมื่อเช้าสอนให้มัน ไม่สามารถแล้ว แล้วก็สาม ว่าเป็นแนวรู้ นับสองสอง โอเคให้ก็ตรงนี้ก็ต้องอย่างนั้นก็ได้ เลยแต่ไม่ต้องให้ครูด้วย ถ้าโจทย์ก่อนนะคะมันจะได้เร็วนะคะลอกโจทย์ให้เสร็จนะคะเดี๋ยวเราค่อยทำค่อยผันนะคะมันจะ หัวท้ายมาตรงกลาง กดหน้าให้แน่นค่ะ กดตรงกลางนะคะกดตรงกลางถ้ามันเป็นกดตรงกลาง เลื่อนมันจะเลื่อนอีกเพราะฉะนั้น ต่อไปขอราคาค่ะ เสร็จแล้วเหรอ อ๋อต่อไปก็สีเรื่องไทยเลย เห็นคำว่าเลขที่มันเลขที่เป็นเลขไทยนะ ผู้ปกครองนะคะภาษาไทยของเรามีทั้งหมด7ข้อเมื่อเช้าคณิตศาสตร์ก็มี7ข้อนะคะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยผู้ปกครองเซ็นชื่อกำกับแล้วส่งให้ครูแฝกนะคะเพราะฉะนั้นในคาบนี้เดี๋ยวครูจะขอจบเนื้อหาจบแบบฝึกหัดนะคะแล้วก็ขอออกจากห้องไปก่อนนะคะ และนักเรียนอย่าลืมนะคะทำให้เสร็จแล้วก็ส่งเพื่อคุณครูจะได้เช็คเวลาเรียน นะคะเพราะฉะนั้นในคาบนี้นะคะครูขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ แต่นักเรียนทำเลยลูก